สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่667นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละ300 บาทนะครับ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีแวนเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ667นะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ มีลงรักนะครับ ลงรักลงชาตินะครับนี่สีออกแดงๆนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ คมลึกนะครับหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีมวลสารครับ สมเด็จ เฉลิมพระเกียรตินะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับมันก็ลงรักนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นสมเด็จนะครับ ออกเหลืองๆครับองค์นี้นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับปิดทองนะครับ พุทโธน้อยปิดทองนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ24กว่านะครับ นครนายกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ อมเขียวอมเหลืองอมแดงนะครับโลหะเก่านะครับ ด้านล่างมีรอยช่อนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดก็เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นไกลเงินนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ2484นะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย มีตอกชื่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับปี12นะครับ อันนี้ออกที่สงขลานะครับเกาะเสือนะครับวัดเกาะเสือนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับเนื้อดินนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะเป็นพระรอดนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับหมายเลข11นะครับ12นะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่ครับมีเล่ดอกมะขามเต็มเลยนะครับสภาพใช้นะครับ ลีลาเม็ดขนุนหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่ครับมีด้านล่างมีอุดนะครับนี่ครับ มีรอยอุดผงมีอุดมวลสารเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับ เป็นคล้ายๆพิมพ์ปั้นนะครับนะครับ เก่านะครับ หมายเลข14นะครับเป็น พระกิ่งนะครับอังคีรสนะครับวัดลาดบพิตรนะครับ2481นะครับ พระกิ่งอังคีรสวัดลาดบพิตรนะครับ2481ครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับผสมลึกนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะครับ2459นะครับ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับวัดน้อยนะครับ2459นะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นหลวงปู่ขาวนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญยังสวยนะครับเนี่ยครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ รุ่นมหาราชนะครับปี21นะครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ พระยังสวยนะครับด้านในสวยนะครับ พลาสติกเป็นรอยนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นรูปเหมือน ปี12นะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะปี12ครับ มีจานนะครับ ปี12ครับมีจานนะครับ มีรอยจานนะครับ จะมีจานข้างๆครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเนี่ย มีรอยจานครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างครับ ต่อไปหมายเลข18นะครับเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อเผือกนะครับปี12เหมือนกันนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปี12เหมือนกันนะครับ หมายเลข19นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดช่องลมนะครับ เหรียญแบบโบราณนะครับ6ชั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับ ปี18นะครับ หมายเลข20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ สุพรรณบุรีรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับสุพรรณนะครับรุ่นแรกนะครับ21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นกีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับกไหล่ทองนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เส้นวิ่งเลยนะครับ หลวงปู่ทวดกีบบัวรุ่นแรกนะครับไหล่ทองครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับ ผิวหิ่งๆสภาพหิ่งๆเนี่ยนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับ23นะครับ เป็นบัวรอบหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นบัวรอบของหลวงปู่ทวดครับ เป็นรอยนะครับ คล้ายๆเนื้อเกินคล้ายๆคีบนะครับ บัวรอบหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ยาขัดแดงๆทั่วองค์เลยนะครับแล้วก็มีลายเซ็นนะครับ24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงนะครับ มียาขัดแดงๆกันครับ มีหมายเลขนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเบตงนะครับหมายเลข24นะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับก็เก่าหิ่งๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ26นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เหมือนนะครับเนี่ย วัดกอบัวนะครับ2476นะครับเป็นเหรียญเก่าพศลึกนะครับ หลวงพ่อเหมือนวัดกอบัวนะครับ2476นะครับ หมายเลข27นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปี17มีจานนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับปี17นะครับมีจานครับ ลมดำนะครับ ตอกโค้ดนะครับ หมายเลข28นะครับเป็นเหรียญ ประชากรักนะครับ2469นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับนี่ครับ เหรียญเก่าพศลึกนะครับหลวงพ่อกรักนะครับ บัวคมๆชัดๆเลยครับด้านหลังนะครับ2469นะครับ ตานะคมลึกนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ30เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยเหมือนกันครับอันนี้เป็นน้ำผงน้ำมันครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เนื้อออกผงน้ำมันนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ300 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ